วางเองครับ
อ่าก็เก็บอุปกรณ์นะครับต่อไปเราจะไปทำกิจกรรม
นี่นะฝาวางแบบนี้นะ
เก็บอุปกรณ์นะคะ
ดำน้ำกัน
อ่ะขอนั่งลงได้ไหม นั่งลง
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมา warm ดำน้ำกันก่อนนะครับให้น้องนั่งที่ฝั่งน้ำตื้นแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวดูคุณพี่ก่อนนะ เดี๋ยวคุณพี่จะให้แก้วมาหนึ่งใบนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ตักน้ำมาเต็มแก้วเลยแบบนี้นะครับ รอบแรกเนี่ยอ่าขอลดไปที่หัวไหล่ด้านซ้ายของน้องก่อนนะครับอ่าก่อนที่คุณแม่จะลดเนี่ยให้ส่งสัญญาณให้น้องด้วยนะครับ เรียกชื่อน้องแล้วก็ ready go ปุ๊บแล้วค่อย
อ่าจะได้ตื่นๆกันก่อนนะ
ราดน้ำไปที่น้องนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วตักน้ำขึ้นมาเลย
Ready
อ่าเก่งมาก ready go
Go
อ้าวโอ้ยเก่งมาก
โอ้ ต่อไปขอรถที่หน้าเลยเด็กๆเก่งอยู่แล้ว
อ่าตักน้ำขึ้นมาเล ย
หนึ่ง
Ready
Ready go
go ปึ๊บอ่าเก่งมากอ่าขออีกหนึ่งรอบสุดท้าย โอเค
รอบสุดท้าย
Ready
Ready go
go ปึ๊บ
โอ้
โอเค เก่ง
สุดยอดเล
อ่าโอเค
ย
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาน้องดำน้ำจริง